ว้า ว้าย
อะไรครับเนี่ย
ฟังฉันเนี่ยลูกชายเธอ
เอ้า
โอ้ย
ทำไมทำงั้นลูก
โอ้โห พ่อ พ่อฟังอ่างก่อนอ่างไม่เอาอ่ะอ่างกลัวโดนข้อหา
ข้อหาอะไร
ทำลายวัตถุโบราณอ่ะ
อย่างนี้ฉันก็เอานะอย่าว่าฉันไม่เอานะเนี่ย
โอ้ย งั้นผมขอโทษแทนลูกเลยนะครับป้าเอ่อถ้าเกิดว่าป้าชอบลูกผมจริงแล้วก็ไปรอที่บ้านบางแคเดี๋ยวผมพาผู้ใหญ่ไปสู่ขอ
โอ
จ้า
้
โทษทีนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับผม
โอ้ยมาไปเลยโอ้ยพ่อ
อะไร
แล้วฟ้า
โอ้ย เอ็งนี่อะไรนักหนา
ฟ้าของอ่างอ่ะ
พ่อบอกไม่ต้องเป็นห่วงไงแต่พ่อจัดการให้
เดี๋ยวพ่อ
เออ เอาหูมานี่
พ่อบ่งอะไรอ่ะงุงงิงงุงงิงเนี่ย
โอ้โห
ขอกี่รอบแก พ่อบอกว่า เลียเลย
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง RightComedy ของเราเท่านั้น กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ